เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีระพงษ์ภูมิรัตนประพิณ คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อน เป็นประธานเปิดกิจกรรม การแข่งขันกีฬาสีบุคลากรคณะเวชศาสตร์เขตร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด TropMed Sport Day สองพันยี่สิบห้า โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ธีระกุศลสุข รองคณบดีฝ่ายสวัสดิการและกิจการพิเศษ กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบุคลากรภายในองค์กร ซึ่งจัดแบ่งบุคลากรและนักศึกษาคณะเวชศาสตร์เขตร้อน ทั้งหมด หก กลุ่มสี ได้แก่ สีเขียว ประธานสีคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ธีระกุศลสุข โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธรรมนิสพล เด่นเพชรกุล เป็นผู้แทนในพิธีเปิดกิจกรรม สีเหลือง ประธานสีคือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรสวรรค์ เหลืองวุฒิวงศ์ สีฟ้า ประธานสีคือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไกรชาติ ตันตการอาภา โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์องอาจ มหิทธิกร เป็นผู้แทนในพิธีเปิดกิจกรรม สีชมพู ประธานสีคือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิริชดาปานงาม สีส้ม ประธานสีคือ รองศาสตราจารย์นายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลิ้มกิติกุล รองคณบดีฝ่ายการศึกษา โดยมีนางสาววัฒิกาวงพยัคฆ์เป็นผู้แทนในพิธีเปิดกิจกรรม และสีม่วง ประธานสีคือ นางสาวรัตนาพรแซ่ลิ้ม โอกาสนี้ นางกองแก้วย้วนบุญหลิม หัวหน้าฝ่ายการพยาบาล และนางวิมลเงินกอง เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ผู้ชำนาญการ ภาควิชาพยาธิวิทยาเขตร้อน ผู้สนับสนุนด้านกีฬาของคณะมาโดยตลอด และเป็นผู้เกษียณอายุงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้เชิญคบเพลิง ณ ลานควินนิน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล โดยกีฬาประจำปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นพิธีเปิดกีฬาการแข่งขันภายในของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ TropMed Sport Day นะครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็คือเราต้องการให้บุคลากรเราทุกคนได้มีความเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างบุคลากรและก็ระหว่างบุคลากรกับนักศึกษา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ซึ่งคณะเองก็จัดทุกปีนะครับ ก็หวังว่าปีนี้นะครับเราก็จะได้มีกิจกรรมดีๆนะครับที่จะแข่งขันกันระหว่างกันยายนจนถึงตุลาคมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านในคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับได้มีความสุขสุขสนุกสนานในการกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ทั้งบุคลากรนักศึกษานะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ TropMed Sport Day นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างสนุกสนานนะครับ กิจกรรมเรายังมีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับเราจะมีเก็บสีเก็บสกอร์เก็บแต้มต่อไปนะฮะก็ติดตามนะครับเรามีกีฬามากมายไม่ว่าจะเป็นกีฬาอิเล็กทรอนิกส์นะครับกีฬาทางลู่กีฬา ในร่มนะครับ outdoor indoor มีครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะฮะ บุคลากรเวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะมาร่วมออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อการสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นกีฬาสี สานสามัคคีกันภายในคณะนะคะนานๆเราจะได้มีโอกาสโดดงานมาเล่นกีฬาร่วมกันก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มานะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลทุกคนเลยนะคะให้เชิญชวนกันมาออกกำลังกายนะคะอย่างน้อยก็ปีละครั้งที่เรามา ใช้เวลาร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับความรู้สึกที่ได้มานำออกกำลังกายในกีฬาสีวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เต็มใจอยากจะมาร่วมสนุกกับสมาชิกแล้วก็บุคลากรของเวชศาสตร์เขตร้อนอยู่แล้วครับแล้วก็ อยากจะมาอีกทุกๆปีครับยังไงก็อย่าลืมเชิญกันมานะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้น ดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ครับ จะถึงท่อนแล้วนะรอบนี้หวังว่าจะไม่ผิดนะครับ โอเคเตรียมตัว ห้าหก โอเคขวาสองเก้าครับ ต้องหาให้เป็นและหมุนแขนครับ โอเคขออีกหนึ่งรอบครับยกแขนขวาขึ้นมา ดอกไม้บานที่คางครับ one two three ขวาสองเก้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าและโลแขนครับหนึ่งสองสามสี่ขออีกรอบสุดท้ายห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนแขนครับ ทุกคนก้าวขารอครับผมโอเครอบนี้เข้าท่อนจริงๆของเพลงนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด